แต่งก็แต่งเอาก็เอาอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถามว่ารักไหมบางคนก็ไม่รักหรอกแต่ว่าเพราะว่าเขาเป็นฝรั่งไงก็เลยคิดว่าการที่ได้สามีฝรั่ง มันอาจจะไปต่อยอดอะไรสักอย่างก็ได้
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้วชาแนล วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ สังเกตไหมคะว่าเมียฝรั่งอ่ะ บางคนได้สามีใจดีใจดีนะคะ บางคนก็ได้สามีขี้เหนียวขี้เหนียวนะคะ บางคนก็เอาแต่เมียไม่เอาลูกติดหรือว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เมืองไทยของเมียเลยนะ บางคนฝรั่งบางคนก็ไม่ให้เมียใช้เงิน เอ้ยไม่ให้เงินสดเมียนะคะ แต่เมียอยากได้อะไรก็พาไปซื้อ คือสายเปย์แต่ไม่เปย์เงินนะคะหรือบางคนแต่งงานกับฝรั่งแล้วก็มีปัญหากันนะคะหย่าร้างกัน บางคนผู้ชายเชิญไปอยู่เมืองเชิญไปเที่ยวเมืองนอก ไปได้อาทิตย์หนึ่งเขาก็ไล่ออกจากบ้านนะคะ หรือบางคนก็คือเลิกร้างกันหย่ากันนะคะฝ่ายหญิงอยู่เมืองไทย ฝ่ายผู้ชายอยู่เมืองนอก แต่ก็ไม่ได้มาจดมาล้างทะเบียนหรือมาจดทะเบียนหย่านะคะ มันก็คาราคาซังอยู่อย่างนั้น แล้วจะทำยังไงนะคะไอ้การที่ว่าเราจะได้สามีต่างชาติใจดีหรือไม่ใจดี อันนี้มันบอกไม่ได้นะ บอกไม่ได้ มันก็แล้วแต่บุคคลไปก็เหมือนคนไทย บางคนเจ้าชู้ บางคนก็ไม่เจ้าชู้นะคะ มันก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่าคือคนเราอะคบหากันก่อนที่จะตัดสินใจอยู่ร่วมกัน เราจะต้องรู้นิสัยเขาระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเราทนอยู่กับเขาไม่ไหว หรือทนพฤติกรรมเขาไม่ไหว เราก็แค่ถอยออกมานะคะ หรือบางคนทนพฤติกรรมของฝ่ายชายไม่ไหว แต่บางครั้งข้อดีของเขาก็มีนะคะ ก็เลยเอาข้อดีมาหักล้างข้อเสียนะคะ ก็ต้องทนอยู่ฝืนทนด้วยเหตุผลขัน <laughs> ด้วยเหตุผลที่ตัวเองมีนะคะ ก็เลยอ่ะแต่งก็แต่งเอาก็เอาอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถามว่ารักไหม บางคนก็ไม่รักหรอก แต่ว่าเพราะว่าเขาเป็นฝรั่งไง ก็เลยคิดว่าการที่ได้สามีฝรั่ง มันอาจจะไปต่อยอดอะไรสักอย่างก็ได้พอแต่งงานกับฝรั่งแล้ว เราก็ไปอยู่เมืองนอกไปหางานทำไม่ให้เงินเราก็ทำงานเอง แต่เอาเข้าจริง ๆนะคะ พอแต่งงานกันไปแล้วอยู่กินกันไปแล้ว ตอนแรกๆอุดมคตินะคะตั้งใจแต่แรกว่าเขาไม่ให้เงินก็ไม่เป็นไรฉันทำงานหาเงินเองส่งเงินให้ลูกให้ พ่อแม่พี่น้องที่เมืองไทยเองก็ได้นะคะตอนแรกตั้งปณิธานไว้อย่างนั้นแต่พอมาอยู่เข้าจริงๆ พอสามีไม่ให้เงินสามีไม่ให้การช่วยเหลือครอบครัวที่ไทย ก็จะเริ่มแล้วไงคะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะกลับมาถามตัวเองว่าทนทำไมนะคะ พอยืนด้วยขาลำแข้งตัวเองแล้วคือ ถ้าจะเป็นแบบนี้เหนื่อยนะเหนื่อยไม่สู้ไม่มีผัวก็ได้นะคะก็เลยเลิกลากันแบบนี้ก็มีบางคนก็ทนไปเรื่อยทนจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งอย่างนี้ก็มีนะคะ หลายๆเคสหลายๆครั้งที่ป้าแก้วเห็นนะคะที่อยู่เมืองไทย แต่งงานนะคะกับฝรั่ง ผู้หญิงอยู่เมืองไทยผู้ชายอยู่เมืองนอก แล้ว เกิด อาการไปกันไม่รอดพอไปกันไม่รอดทำยังไง อยากหย่าแต่ติดต่อผู้ชายไม่ได้เลยนะคะติดต่อผู้ชายไม่ได้เลยเขาไม่ส่งเสียเลี้ยงดูบางคู่ก็มีลูกด้วยกันแล้วผู้ชายก็หายจ้อยไปเลยไม่สนใจนะคะ ผู้หญิงไปเจอรักใหม่ก็อยากจะหย่า นะอยากจะหย่าเพื่อที่จะไปแต่งงานกับ หนุ่มคนใหม่ แต่ทะเบียนสมรสเก่าก็ยังคาไว้อันนี้ตามที่ป้าแก้วได้อ่านมานะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่า แยกกันอยู่ ปีหนึ่งหรือ2 ปีคือติดต่อผู้ชายไม่ได้เลยผู้ชาย support ไม่ support เลยในช่วงเวลาปีหนึ่งหรือ2 ปีเนี่ยนะคะป้าแก้วไม่แน่ใจลองไปอ่านดูเราสามารถไป ที่ศาลครอบครัว ในจังหวัดที่เราอยู่นะคะที่เมืองไทยนะคะในจังหวัดที่เราอยู่แล้วก็ไป ลองไปปรึกษาทนายที่นั่นดูนะคะจะเสียเงินประมาณสัก10,000หรือ20,000เนี่ยนะคะในการค่าดำเนินการ ในการที่ ฟ้องหย่าได้โดยผู้ชายไม่ต้องมา หย่าที่เมืองไทยนะคะ แบบนี้ก็มีนี่คือทางออกอีกทางหนึ่งของสาวไทยที่มักจะมีปัญหา แบบนี้นะคะอย่าคิดว่ามันไม่มีปัญหานะคะในการที่เรายังคาทะเบียนสมรสกับเขาอยู่ นะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่เมืองนอก กฎหมายมันการันตีอยู่แล้วนะคะว่าแต่งงานที่เมืองไทยก็ตามก็จะมีผลที่ต่างประเทศเหมือนกัน อย่างประเทศอังกฤษเนี่ยป้าแก้วจดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วก็เอาไปแปลนะคะแปลเอกสารเป็นภาษาอังกฤษจากนั้นก็ เอาไป ยื่นที่ กงไม่ใช่กงสุลสถานทูตนะคะสถานทูต อังกฤษประจำประเทศไทยนะ เพื่อให้เขารับรู้ทั้งสองประเทศว่าคนนี้ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะคะเป็นอันรู้กันทั้งสองประเทศนะคะว่าไม่โสด สามารถตรวจเช็คได้ นะคะ บางคนจ๊ะเอ๋ <laughs> ลูกสาว <laughs> มายืนฟัง บางคนนะคะ ก็ คิดสวนทางกันฝรั่งเขาไม่อยากเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าเขาไปรักไปชอบใครเขาก็อยู่ด้วยกันโดยที่ไม่จดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะเขาไม่มีปัญหานะคะ เพราะเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยจดทะเบียนสมรสกันหรอกนะคะเพราะว่าเขากลัวการฟ้องหย่า ดังนั้นแล้วถ้าไม่แน่ใจจริงๆเขาก็จะไม่แต่งงานกับเราเขาก็จะไม่จดทะเบียนสมรสกับเรานะคะ นอกจากจะอยู่ด้วยกัน แบบ อย่างเงี้ยนะคะ หรือแน่ใจจริงๆแล้วว่าไม่มีปัญหาแน่นอนก็ถึงจะจดนะคะหรือรักสุขงอมมากๆ <coughs> อย่างประเทศอังกฤษนะคะที่ป้าแก้วอยู่ป้าแก้วก็เห็นหลายคู่นะคะที่เขาอยู่ด้วยกัน โดยมาด้วยวีซ่า partner นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแต่งงานกันก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แต่ว่า คุณสามารถทำงานได้นะคะทำงานได้แต่ถ้าคุณมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าเยี่ยมเยียนคุณไม่สามารถทำงานได้นะคะ อันนี้คุณจะต้องดูด้วยว่า คุณจะมาหาผู้ชายอยู่กับผู้ชายในต่างประเทศเนี่ยเพื่อจุดประสงค์อะไรถ้าคุณอยากจะทำงานด้วยจะได้ไม่เบื่อนะคะ อันนี้คุณต้องมาด้วยวีซ่าอีกประเภทหนึ่งนะคะวีซ่าที่สามารถทำงานได้หรือถ้าคุณมาแบบเอ้ยมาขำๆไม่ต้องทำอะไรนะคะคุณก็มาวีซ่าอื่นก็ได้นะคะ เอาล่ะค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ คุยสัพเพเหระในเรื่องต่างๆเนาะก็เลย เราไม่เจาะเน้นเนาะ แล้ว เรื่องการ ทิ้งท้ายนะคะเรื่อง ค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะว่าเราจะฟ้องร้องค่าเลี้ยงดูบุตรได้ไหมอันนี้เราต้องดูด้วยว่า ผู้ชาย ฝรั่งคนเนี้ย เขาอยู่ที่ไหนถ้าสมมุติผู้หญิงกับลูกอยู่ที่เมืองไทยแล้วฝรั่งทำงานนะคะมีรายได้ที่เมืองไทยเราสามารถยื่นฟ้องศาลได้ให้เขาส่งค่า เลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูบุตรไม่ใช่เลี้ยงดูเรานะคะเลี้ยงดูบุตร ได้นะคะแต่ถ้าฝ่ายผู้ชายอยู่ต่างประเทศ กฎหมายไทยไม่สามารถที่จะไปบังคับให้เขามาจ่ายค่าเลี้ยงดู ให้กับ ลูกหรือผู้หญิงไทยที่อยู่ในเมืองไทยได้นะคะอันนี้เราต้องดูด้วยนะคะว่าเขาอยู่ประเทศไหนแต่ ถ้าเราก็อยู่ต่างประเทศเขาก็อยู่ต่างประเทศลูกก็อยู่ต่างประเทศเหมือนกัน อันนี้เราก็สามารถยื่นให้เขาส่งเสียค่าเลี้ยงดูได้แต่ ประเทศอื่นไม่รู้นะแต่ประเทศอังกฤษเราสามารถไปยื่นฟ้องได้ให้เขา ส่งเสียค่าเลี้ยงดูบุตรได้ นะคะกฎหมายจะบังคับโดยอัตโนมัติหักจากเปอร์เซ็นต์รายได้ของเงินเดือนเขามีลูกกี่คนก็หักไปนะคะเอาละค่ะ วันนี้ก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้เนาะไปแล้ววันนี้ทำงานค่ะ เจ็บคอ น่าจะอากาศมันเปลี่ยนเดี๋ยวอากาศเย็นเดี๋ยวอากาศร้อนนะแล้วเมื่อคืนนี้ป้าแก้วเปิดพัดลมนะลืมสายเปิดสายมันก็ถ่อ เรามันก็เลยทำให้เจ็บคอนะคะวันนี้กลืนน้ำลายก็เจ็บคอเอาละค่ะไปแล้วนะคะไปแล้วจริงๆสวัสดีค่ะ